เมื่อคำว่าขยันประหยัดอดออมถูกท้าทาย ยิ่งเก็บยิ่งจนลงทุกปี และทำไมแค่ออมจึงไม่โอในโลกยุคปัจจุบัน และทางออกคืออะไร คลิปนี้อาจารย์โจจะมาชวนทุกคนคิดกันครับ ใครเคยรู้ความสำคัญของเลข เจ็ดสิบสอง กันบ้างหรือเปล่านะครับ เลข เจ็ดสิบสอง คือเลขท้าย สอง ตัวจอกในงวดหน้าทุยไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วความมหัศจรรย์ของเลข เจ็ดสิบสอง เนี่ยถูกคิดค้นโดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ซึ่งเมื่อนำมาประยุกต์กับเรื่องการเงินการลงทุน เราจะได้สูตรออกมาดังนี้ครับ เจ็ดสิบสอง หารเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับจำนวนปีที่เงินลงทุนเริ่มต้นของเราจะเติบโตเป็นสองเท่านั่นเองนะครับ พูดแบบนี้อาจยังไม่เห็นภาพนะครับ เรามาดูตัวอย่างในฝั่งการลงทุนกันก่อนเลยครับ สมมุติว่าน้องๆง่ายๆที่สุดเลยครับ ทำตามที่ผู้ใหญ่เคยบอกเมื่อก่อน ขยันประหยัดอดออมและเอาเงินมาออมในธนาคาร คือฝากธนาคารนั่นเองนะครับ ธนาคารตอนนี้ให้ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ งั้นเอาเข้าสู่เลยครับ ง่ายๆ เจ็ดสิบสอง หาร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาเท่ากับกดกดกดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีถูกไหมครับ นั่นเท่ากับว่าอะไรครับ เราต้องใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีกว่าเงินของเราที่เริ่มต้น หนึ่งแสน บาทเมื่อกี้นะครับ จะเติบโตเป็น สอง เท่าคือ สองแสน บาทนั่นเองนะครับ ใช้เวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี หรือพูดง่ายๆคือตายไปเกิดใหม่ เงินเรายังไม่เติบโต สอง เท่าเลยนะครับ เรื่องยังไม่จบเท่านี้นะครับ แถมถ้าเรารู้จักความเสี่ยงตัวหนึ่งนะครับ ตัวร้ายตัวฉกาจเลยครับ นั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อนั่นเอง ที่เรามาเทียบ สอง ตัวครับ เมื่อกี้ return หรือผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้อัตราเงินเฟ้อคือ สองเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อมากกว่าผลตอบแทนที่เราทำได้อยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเป็นไงครับ เรายิ่งฝากยิ่งจนถูกไหมครับ ยิ่งฝากยิ่งจนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเข้ามาสูตรเหมือนเดิมครับ ถ้าน้องๆ เอาแค่เงินไปใส่กระปุกหมู หรือเอาไปฝังตุ่มไว้แบบที่เมื่อก่อนชอบพูดกันอย่างนี้นะครับ ก็จะทำไงครับ เราลองมาดูครับ สมมุติให้อัตราเงินเฟ้อปกติ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจารย์โจสมมุติว่าเงินเฟ้อเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ละกัน เราลองเข้าสูตรเมื่อกี้เลยครับ เจ็ดสิบสอง หารด้วย สามเปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็น ยี่สิบสี่ ปีถูกต้องครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ apply ว่าอะไรครับ apply ว่าถ้าน้องๆไม่เอาเงินไปทำอะไรเลย ฝังตุ่มไว้ ใส่กระปุกหมูไว้ ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับ น้องๆก็จะจนลง สอง เท่า หรือจนลงครึ่งหนึ่ง หรือมูลค่าเงินในมือของน้องๆเนี่ยก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเองครับ ดังนั้นโจทย์ใหญ่ของทุกคนในยุคที่ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเรียดินแบบนี้เนี่ย สิ่งแรกเลยยังไม่ใช่การ seek return แต่เป็นการต้องทำยังไงก็ได้ครับ หาผลตอบแทนที่อย่างน้อยที่สุดครับ สามารถ protect wealth หรือปกป้องความมั่งคั่ง หรือพูดง่ายๆอย่างเมื่อกี้ครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่จนลงทุกวันทุกวันทุกวัน หรือตีออกมาเป็นตัวเลขคือลงทุนอะไรยังไงก็ได้ที่อย่างน้อยให้ผลตอบแทนที่เท่ากับอัตราเงินเฟ้อหรือมากกว่าอัตราเงินเฟ้อเพื่ออย่างน้อยที่สุดปกป้องความเสี่ยงจากการที่เราจะจนลงทุกวันหรือปกป้องความมั่งคั่งของเราก่อนเป็นเบื้องต้นนั่นเองนะครับทีนี้แน่นอนหลายๆคนก็ต้องอยากรู้แล้วว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสินทรัพย์อะไรให้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่เพราะตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าฝากธนาคารอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ผลถูกไหมเราต้องไปหาผลตอบแทนในที่อื่นๆบ้างนะครับซึ่งวันนี้ครับเพื่อเห็นภาพชัดๆเลยนะครับอาจารย์โจเอาข้อมูลมาจาก Thailand Investment Forum ครับเป็นผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีเป็นเฉลี่ยต่อปีนะครับเอามาฝากน้องๆกันแต่แน่นอนเวลาเราน้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นขอยกตัวอย่างมาคำนวณด้วยกันสัก สาม สินทรัพย์หรือ สาม assets นั่นเองนะครับเรามาดูที่การลงทุนตัวแรกที่อาจารย์โจเลือกมาสมมติเราลงทุนในหุ้นไทยนะครับเขาบอกว่าให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ย ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้คือย้อนหลัง ห้า ปีเราเข้าสู่เลยครับให้เสียเวลา เจ็ดสิบสอง หาร ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบสองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับน้องๆใช้เวลาประมาณ สิบสอง ปีครึ่งนะครับในการที่จะเติบโตเงินจาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน บาทนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่หุ้นเทคโนโลยีสหรัฐบ้างนะครับหรือตลาด NASDAQ นั่นเองนะครับมีอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีย้อนหลัง ห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเอาเข้าสูตรง่ายๆเหมือนเดิมครับเอา เจ็ดสิบสอง หาร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็น สองจุดแปดแปด ปีเราใช้เวลาไม่ถึง สาม ปีเลยนะในการที่เงินของเราจะเติบโตจาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน บาทครับสินทรัพย์ที่ สาม ที่อาจารย์โจเลือกมาแน่นอนว่าเป็นขวัญใจของน้องๆหลายๆคนนะครับนั่นคือ Cryptocurrency นะครับทีนี้เรามาลองดูกันครับว่า Thailand Investment Forum คำนวณผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีย้อนหลัง ห้า ปีออกมาได้เท่าไหร่ครับเขาออกมาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เราเอาเข้าสู่เลยครับ เจ็ดสิบสอง หาร หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเก้า เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ปีพูดง่ายๆคือแค่ครึ่งปีน้องๆก็สามารถ double เงินจาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน บาทได้แล้วน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับช้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาเงินทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนใน Cryptocurrency นะครับเพราะในชีวิตจริงแน่นอนเราไม่สามารถพิจารณาแค่อัตราผลตอบแทนมิติเดียวได้นะครับอย่าลืมไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆครับเรามองในเรื่องของผลตอบแทนเราต้องมองแบบหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ควบคู่กันไปเสมอก็คือความเสี่ยงนั่นเองนะครับและในโลกความเป็นจริงแน่นอนสินทรัพย์อะไรก็ตามที่เสี่ยงมากกว่าผันผวนมากกว่าถ้าเราศึกษาและลงทุนด้วยความรู้จริงเราย่อมมีโอกาสในการจะทำผลตอบแทนได้สูงกว่าแน่นอนครับทีนี้เราลองเอาสูตรนี้มา apply หรือกลับสูตรสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เจ็ดสิบสองหารเปอร์เซ็นต์เท่ากับจำนวนปีที่เงินของเราจะเติบโตเป็นสองเท่าผมเอาสลับแบบนี้ครับ เจ็ดสิบสอง หารจำนวนปีที่เงินของเราจะเติบโตเป็น สอง เท่า เท่ากับเปอร์เซ็นต์ return ที่เราต้องทำให้ได้ถูกไหมที่เราต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยสมมุติผมบอกว่าผมอยากให้เงินผมเนี่ยเติบโตเป็น สอง เท่า ใช้เวลาแค่ สิบ ปีนะครับ เราลองเข้าสู่เลยครับ เจ็ดสิบสอง หาร สิบ ปีออกมาเป็นอัตราผลตอบแทนที่ผมต้องทำคือ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกว่าไม่เห็นยากเลยอาจารย์โจ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ในคริปโตก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละ อย่าลืมนะครับ กฎข้อหนึ่งสำคัญมากๆของสูตร เจ็ดสิบสอง หรือ Rule of เจ็ดสิบสอง เนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องเป็นผลเฉลี่ยต่อปีนะครับ ต้องทำให้ได้เฉลี่ยต่อปีเนี่ย เจ็ดจุดสอง คุณต้องอย่าลืมว่าจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยคุณก็ทำได้สูง เช่นปีนี้คุณอาจจะลงทุนในหุ้นแล้วได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหน้าคุณอาจจะไม่ได้แบบนี้คุณอาจจะขาดทุน โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ต้องได้ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่าอะไรครับ การลงทุนโลกของการลงทุนคุณไม่สามารถตัดสินใครได้แค่ระยะสั้นๆครับ ของแบบนี้แข่งกันระยะยาวครับ วิ่งมาราธอนนะครับ ไม่ใช่วิ่งร้อยเมตร ทีนี้กลับมาเรื่องการลงทุนของเรานะครับ อาจารย์โจก็มาคิดต่อว่า เอ๊ะ ไอ้ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราต้องทำให้ได้นะครับ เราจะได้มาจากการลงทุนในอะไรดี และความเสี่ยง เรายอมรับไหวไหมนะครับ สังเกต สองคำถามเมื่อกี้ให้ดีๆนะครับ เพราะมันคือหัวใจสำคัญในการสร้างพอร์ตการลงทุนเบื้องต้นเลยนะครับ ข้อหนึ่งคำถามข้อหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์จะบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นจะเอาไปลงทุนในอะไรบ้างดี สังเกตคำว่าบ้างดีถูกไหมมันจะมีคำหนึ่งที่น้องอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมนั่นคือ asset allocation ครับ การกระจายการลงทุนไปในแต่ละประเภทของสินทรัพย์นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าสินทรัพย์มีอะไรบ้างนะครับ ลองดูคลิปนี้เพิ่มเติมครับอาจารย์โจแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทของสินทรัพย์นะครับ ในโลกของการลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับ และไอเดียมันคืออะไรครับ ทำไมเราต้องทำ asset allocation เราลงแค่หุ้นอย่างเดียวไม่ได้หรอ ลงแค่ cryptocurrency อย่างเดียวไม่ได้หรอ ต้องบอกว่าในแต่ละปีสินทรัพย์แต่ละประเภททำผลตอบแทนได้ต่างกันถูกไหมบางตัว cryptocurrency คุณอาจจะเป็นพระเอกก็ได้ บางปีทองคำอาจจะเป็นพระเอกก็ได้ บางปีหุ้นอาจจะเป็นพระเอกก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่มีใครรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราจึงไม่เอาไข่ทุกใบไปไว้ในตะกร้าใบเดียว แต่เราต้องจัดพอร์ตโดยการมีหลาย ๆ สินทรัพย์เพื่อ กระจายความเสี่ยงนะครับอาจารย์โจเน้นจริง ๆ ครับ มันเพื่อกระจายความเสี่ยงไม่ใช่เพื่อ boost ให้ return สูงขึ้นนะครับ มันคือลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับ มีตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งอาจจะไม่ดีมารวมๆกันแล้วเฉลี่ยมันยังอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้ นี่คือไอเดียหรือหัวใจสำคัญของมันนั่นเองครับคำถามที่สอง เรามาดูเมื่อกี้อาจารย์โจบอกว่าเรารับความเสี่ยงไหวไหมเพราะอะไรครับ ความเสี่ยงเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลครับ แต่ละคนมีรายได้ต่างกัน มีภาระที่แตกต่างกัน อายุต่างกัน มีหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ต่างกันไป ก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ จะสังเกตว่าจริงๆแล้วการลงทุนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไปที่จะเริ่มเรียนรู้นะครับและอาจารย์โจเน้นอย่างนี้ครับ การลงทุนในความรู้ให้ผลตอบแทนที่มั่นคงแล้วก็ไม่สิ้นสุดนะครับ และแน่นอนครับว่าการลงทุนในความรู้หลังจากนี้จะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แค่น้องๆ สมัครสมาชิกกับ AFTERKLASS แล้วเรามาสนุกไปด้วยกันในทุกๆ อี พี กับจารย์โจนะครับสำหรับ อี พี นี้จารย์โจลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ